สถานีวิทยุเสียงสันติ ติดต่อคณะผู้จัดทำรายการ โทรศัพท์ 0819153786 ต่อไปนี้เสนอรายการ ตัฟซีรอัลกุรอาน โดยอาจารย์ มุนซิร มันติเมาะ
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا اللهم إنا نعوذ بك من البرص والجنون والجزام ومن سيء الأسقام اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสงบสุขความสันติความเมตตาปราณีจากเอกองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้โปรดประสบกับท่านพี่น้องที่กำลังให้เกียรติติดตามรับชมแล้วก็รับฟังในส่วนของรายการตัฟซีรุลกุรอานในวันนี้ครับเรายังอยู่กันนะครับกับซูเราะห์อัลมุตัฟฟิฟีนนะครับซูเราะห์ที่บ่งบอกถึงเรื่องราวนะครับที่เกี่ยวข้องกับบรรดาผู้ที่ปฏิเสธศรัทธาและสิ่งที่พวกเขาจะได้รับแล้วก็เป็นซูเราะห์ที่บ่งบอกในเรื่องราวที่เป็นคุณลักษณะของผู้ที่ศรัทธามั่นต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและสิ่งที่พวกเขาจะได้รับในวันกิยามะห์เป็นซูเราะห์ลำดับที่ 83 แห่งโองการอัลกุรอานแห่งซูเราะห์อัลกุรอานนะครับพี่น้องครับในครั้งที่แล้วเราได้พูดคุยกับท่านพี่น้องนะครับไปจนกระทั่งถึงในโองการที่ 23 วันนี้เราก็จะมาขึ้นสู่โองการที่ 24 ของซูเราะห์อัลมุตัฟฟิฟีนครับท่านใดที่มีอัลกุรอานอยู่ในมือท่านใดที่ติดตามรับชมในครั้งที่แล้วอยากจะทบทวนแล้วก็อยากที่จะมาเรียนรู้นะครับเชิญได้เลยเปิดอัลกุรอานไปในซูเราะห์อัลมุตัฟฟิฟีนโองการที่ 24 กันนะครับก่อนอื่นอย่าลืมนะครับเวลาที่เราจะอ่านกุรอานวะอิซากุริอัลกุรอานุฟัสตะมิอูนะครับพวกท่านทั้งหลายเวลาที่เมื่อใดก็แล้วแต่ที่พวกท่านทั้งหลายจะทำการอ่านอัลกุรอานของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับ ฟัสตะอิซบิลลาห์จงขอความคุ้มครองจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับให้พ้นจากอะไรมินัชชัยฏอนิรรอญีมนะให้พ้นจากความชั่วร้ายการหลอกล่อของบรรดาชัยฏอนมารร้ายที่ถูกสาปแช่งนะครับวะอิซากุริอัลกุรอาน ฟัสตะอิซบิลละห์นะครับขอความคุ้มครองจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้พ้นจากชัยฏอนมารร้ายนั่นเองนะครับพี่น้องครับมาดูในส่วนของโองการที่ 24 ของซูเราะห์อัลมุฏอฟฟิฟีนกันนะครับว่าจะมีเนื้อหาสาระเป็นอย่างไรนะครับอันนี้ก็ยังคงเป็นการพูดถึงลักษณะที่เป็นความสุขความสำราญที่เกี่ยวข้องกับคนที่จะได้เข้าสวรรค์ผู้ที่เป็นคนดีๆคนที่มีคุณธรรมมีความเชื่อที่ถูกต้องนะครับก็ไปดูกันนะครับพี่น้องครับในโองการที่ 24 นะครับอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรรอญีมบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม ตะอาริฟุฟีวุจูฮิฮิมนัดเราะตันนะอีม ตะอาริฟูพี่น้องครับดูคำว่าตะอาริฟูนะครับฟิอลุมุดาริอุนฟิอลุนมุดาริอุนนะครับซึ่งเป็นคำกริยาที่เป็นปัจจุบันกาลนะครับฟีนะครับฮาร์ฟุจัรรินตรงนี้เราเคยรู้แล้วเราเคยทราบแล้วนะครับทำให้คำนามต่อจากมันจะต้องถูกอ่านเป็นสระกัสรอดังนั้นคำว่าวูจูฮิฮิมจึงอ่านว่าวูจูฮิฮิมไม่อ่านว่าวูจูฮุฮุมหรือวูจูฮะฮุมไม่ใช่นะครับวูจูฮิฮิมอิสมุนมัจรูรุนแล้วก็มีฮาอุมิมฮุมตรงนี้เป็นดอมีรนะครับเป็นสรรพนามที่เป็นมุตตะซีลุนฟีมะฮัลลิจัรรินตกอยู่ในตำแหน่ง สระกัสรอนะครับเพราะบิลอิดอฟะมันถูกเขาเรียกว่าอะไรเชื่อมโยงนะครับนัดรอตะนัดรอตะไปดูนะครับนัดรอตะตรงนี้เป็นอิสมุนมันซูบุนนะครับเป็นคำนามที่มีสระเป็นฟัตฮะนั่นเองนะ ตาริฟุฟีวูจูฮิมนัดรอตะอ่านติดเข้าไปนะครับอันนะอีมีอันนะอีมีนะครับมาดูคำนี้ครับนัดรอตันนะอิมแล้วตรงนี้เป็นมูดอฟด้วยนะครับเป็นมูดอฟก็หมายถึงตัวที่พาดพิงนะครับมูดอฟอิลัยฮีก็คือคำว่าอันนะอีมเป็นอิสมุนมัจรูดด้วยนะครับอ่านเป็นอันนะอีมีเพราะมันเป็นมูดอฟอิลัยฮีตัวที่ถูกพาดพิงนั่นเองดังนั้นพี่น้องครับในประโยคนี้ทั้งประโยคเลยนะครับเขาให้ความหมายกันดังนี้ครับตะอาริฟูฟีวูจูฮิฮิมนัดรตัน นะอีมแปลว่าอะไรพี่น้องครับนะตะอาริฟูแปลว่าเจ้าตะอาริฟูนะครับเพราะว่ามีตาอาตาตะอาริฟูตรงนี้เป็นเฟียมุดอระก็จริงแต่ว่ามันมีตานะครับตามุสตาติรุนนะครับก็คือซ่อนอยู่ที่ตัวตาเนี่ยก็คือเป็นฟาอิลอยู่ในประโยคนะครับ <coughs> เจ้านะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าอะไรเจ้าจะรู้นะครับ ตาอาริฟูเจ้าจะรู้ได้ฟีวูจูฮิมถึงความอะไรนะครับใบหน้าของพวกเขา เจ้าจะรู้ได้ฟีวูจูฮิมในใบหน้าของพวกเขา รู้อะไรในใบหน้านัดรอตันนะอีมหมายถึงนัดรอแปลว่าความสุขความสดชื่นความปลื้มปิติความกลุ้มกลิ่มอันนะอีมความสุขความสำราญนะครับดังนั้นประโยคนี้เขาจึงแปลแบบเข้าใจง่ายๆก็คือตะอาริฟุฟีวูจูฮิฮิมนัดรอตันนะอีมเจ้าจะได้รู้ถึงความสุขสดชื่นความสุขสำราญที่ปรากฏอยู่บนใบหน้าของพวกเขาอ้าวตรงนี้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาหมายความว่าอย่างไรพี่น้องครับไปดูสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวซึ่งนักวิชาการมุฟัสซิรินก็ได้อธิบายนะครับวะกอลูฮูคำดำรัสของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่กล่าวตะอาริฟูฟีวูจูฮิฮิมนัดรอตันนะอีมอายุ ตะอาริฟูก็คือการที่เจ้าจะได้รู้อีซานะซอรตะเมื่อพวกเจ้าได้มองเห็นได้เจอได้พบอิไลฮิมนะครับเมื่อพวกเจ้าได้พบเจอพวกเขานะครับได้เห็นพวกเขาฟีวูจูฮิฮิมในใบหน้าของพวกเขาเหล่านั้นหมายถึงใบหน้าของชาวสวรรค์เหล่านั้นนัดรตันนะอีมเขาจะมีความผาสุกนะครับนักวิชาการบอกว่าอายุซิฟาติตาราฟะ นะอายุซิฟาติอัตตาราฟะวัลฮิชมะนะครับวัสสุรูริวัดดะอะติ วัดดิอะติ วะริยาซะวะริยาซะติมิมมาฮุมฟีฮิมินันนะอีมินอาซีมอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวอันนี้คือลักษณะที่นะครับพวกเขาได้รับความอะไรได้รับความโปรดปรานจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามีความปลื้มปิติยินดีมีความกลุ้มกลิ่มมีความอะไรครับมีความเบิกบานมีความสำราญใจและก็เป็นความ นะครับความ เขาเรียกว่าอะไรครับความสุขนะแบบสุดๆที่พวกเขาได้รับนะมันคือความสุขเป็นความโปรดปรานเป็นเนียมะอันยิ่งใหญ่จากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่มีและมอบให้กับบรรดาชาวสวรรค์กลุ่มนี้ ยังไม่พอนะครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวต่อในโองการที่25ยุสกอนะมิรรฮีกิม มัคตูม อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลายังคงมอบให้ มอบอะไรพี่น้องครับให้กับชาวสวรรค์พี่น้องไปดูนะครับยุสกอนะนะครับเป็นคำกริยาซึ่งเป็นปัจจุบันยุสกอนะแล้วก็เป็นเฟียมับนีลินมะจฮูลนะครับไม่ได้ถูกกล่าวถึงนะประธานในประโยคนะครับแล้วก็มีวาวด้วยคำว่าเกานะยุสเกากอฟกอฟอาวาวเกาตรงนี้เป็นดอมีรุนมุตตะซิลุนฟีมะฮัลรัฟอินนาอิบุลฟาอินนะครับเป็นการบ่งบอกให้รู้นะครับเป็นตัวแทนของประธานในประโยคนี้มินฮารฟูจัรินรฮีกินรฮีกินเป็นอิสมุนมาจารุดจึงอ่านเป็นรฮีกินแล้วอ่านเข้าไปที่ตัวมีมก็เป็นรฮีกุมรฮีกิมมักตูม นะครับดังนั้นคำว่ามักตูมินนะครับจึงอ่านเป็นสระเดียวกันนะครับนั่นก็คือซีฟะนะครับซิฟะตุนมัจรูเราะห์ดังนั้นในประโยคนี้ครับนักวิชาการจึงแปลนะครับความหมายคำว่ายุสกอนะแปลว่าพวกเขาจะได้นะครับดื่มนะยุสกอนะซากอแปลว่าน้ำดื่มนะครับมินรอฮีกินจากนะครับรอฮีกินมักตูมนะจากรอฮีแปลว่าบริสุทธิ์ผุดผ่องมักตูมที่ถูก แขวนเอาไว้หรือว่าที่ถูกผนึกเอาไว้ตรงนี้เองประโยคนี้เขาจึงแปลว่ายุสกอนะมิรอฮีกิมมักตูมพวกเขาจะได้ดื่มรอฮีกุลแปลว่าอะไรพวกเขาจะได้ดื่มสิ่งที่เป็นสุรา นะครับสุราบริสุทธิ์มักตูมินที่สุราบริสุทธิ์ที่ถูกผนึกเอาไว้นะครับยังไงล่ะครับพี่น้องอัลลอฮ์ขึ้นไปในสวรรค์อยู่ในสวรรค์แล้วจะได้กินสุราอีกหรือแล้วมันจะไม่เมาหรือนะครับพี่น้องครับผมจึงบอกกับท่านพี่น้องเน้นย้ำกับท่านพี่น้องอยู่เสมอว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ในสวรรค์อาจจะมีชื่อที่มีความละม้ายคล้ายคลึงกับสิ่งที่อยู่ในดุนยาแต่มันไม่ใช่สิ่งเดียวกันมันไม่ใช่ชนิดเดียวกันมาดูคำอธิบายที่บรรดานักวิชาการได้กล่าวถึงนะครับอายะห์อัลกุรอานโองการนี้นะครับแปลว่าอะไรพี่น้องครับ นะยุสกอนะมิรรฮีกิมมักตูมอายุยุสกอนะมินคัมรินพวกเขาจะได้ดื่มสุรานะครับจะได้ดื่มสุรามินันจันนะสุราที่อยู่ในสวรรค์นะครับมินันจันนะก็คือสุราที่เป็นสุราของชาวสวรรค์แล้วก็เป็นสุราจากสวรรค์นั่นเอง วัรรฮีกูวัรรฮีกูตรงนี้หมายถึงอะไรพี่น้องครับมินอัสมาอิลคัมรีเป็นชื่อหนึ่งของสุรานะครับสุราในสวรรค์เนี่ยมีชื่อมากมายหลายชื่อแต่อันนี้เป็นหนึ่งชื่อของสุราดังนั้นคำว่าระฮีกุลตรงนี้แปลว่าสุราในสวรรค์นะครับพี่น้องจะเอาไปตั้งชื่อลูกก็แล้วแต่นะครับระฮีกุลนะครับระฮีกุลนะแต่เป็นชื่อของสุราในสวรรค์นะไม่ใช่ชื่อของสุราในดุนยานะครับ วะกอละฮุบนุ มัสอูดินท่านอับดุลลาห์อิบเนมัสอูดได้กล่าวเอาไว้นะครับวะบนุอับบาสและท่านอับดุลลาห์อิบเนอับบาสก็ได้อธิบายเอาไว้เช่นเดียวกัน วะมุจาฮิดท่านมุจาฮิดวัลฮัสซันท่านฮัสซันอัลบัศรีวัลกอตาดะห์ท่านอิหม่ามอัลกอตาดะห์วะอิบนุซัยดนะครับท่านอิบนุซัยดก็ได้กล่าวเอาไว้นะครับวะกอลัลอิมามุอะห์มัดูท่านอิหม่ามอะห์มัดก็ได้อธิบายและหยิบยกสายรายงานฮัดดะซะนาฮัสนุนสายรายงานที่รายงานมาจากนะครับท่านฮัสซันฮัดดะซะนาซุฮัยรุนแล้วก็เป็นการพูดคุยนะในระหว่างพวกเราท่านซุเฮรอันซะอดิบเนอบีอัลมุจาฮิดิตตออีนะครับซึ่งรายงานจากท่านซะอัด อาบีมุจาฮิดอัตตออีอันอาติยะรายงานจากท่านอาติยะอิบนิซะดินอัลอาฟานะครับอันอาบีซะอีดินอัลกุดารีแล้วก็เป็นการรายงานที่ถูกรายงานมาจากท่านอาบีซะอีดอัลกุดารีรออาฮูนะครับรายงานว่ายังไงก็ดารอฟะอาฮูอิลันนบี เขาได้เห็นท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมรอฟะอะฮูอิลันนบีนะครับแล้วก็รอฟะอะรอฟะแปลว่าลุกหรือแปลว่ายกนะครับอิลันนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกอละ นะครับท่านนบีได้กล่าว นะครับอายุมามุมินุนซะกา มุมินันวะชุรบะตันอะลา ซะมะอินนะครับมุมินผู้ศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาคนหนึ่งเขาจะได้ดื่มน้ำนะครับดื่มน้ำที่คอยดับกระหายคลายหิวนะวะซะกอฮุลลอฮุตะอาลายอมัลกิยามะฮ์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะให้น้ำดื่มกับคนคนหนึ่งที่เป็นผู้ศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในวันกิยามะฮ์มินัรรฮีกินมัคตูมิ จากน้ำสุราหรือว่าเหล้าที่อยู่ในสวรรค์นะครับเหล้าที่ถูกผนึกเอาไว้นะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้รายงานเอาไว้และท่านนบียังรายงานต่อนะครับท่านนบียังกล่าวต่อด้วยว่าวะอัยยุมา มุมินิน อัตอามะมุมินันนะครับมุมินผู้ศรัทธาคนหนึ่งเนี่ยก็จะมีการให้อะไรให้อาหารกับมุมินผู้ศรัทธาอีกคนหนึ่งอาลาเจาอินจากความหิวกระโหยอัจมาอะฮุลลอฮุอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จะได้ให้อาหารมินซีมารินจันนะด้วยกับ ผลไม้จากสวรรค์นะครับให้เขาได้กินให้เขาได้ทานผลไม้รากไม้จากสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับวะอายุนะครับมุมินคนหนึ่งคนใดที่เขาจะได้กะซามุมินันจะได้สวมใส่เสื้อผ้าของมุมินผู้ศรัทธาด้วยกันเซาบันเสื้อผ้าชนิดหนึ่งอาลาอุรอนะครับ นะที่จะอยู่บน ร่างกายของเขาสกอวะกะซาฮุลลอฮุมิน คุดรตินญันนะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะได้ทรงประทานเสื้อผ้าให้เสื้อผ้าสวมใส่ของกับพวกเขานะครับมินคุดรตินญันนะจากอะไรคุดรอนะครับคุดรอตุนะครับหมายถึงนะเป็นพืชพันธุ์ธัญญาหารจากสวรรค์นะครับจะให้คอยอะไรครับคอย เป็นเสื้อผ้าคอยปกคลุมนะครับพี่น้องก็อย่าไปคาดการณ์หรือว่าอย่าไปจินตนาการว่าไอ้สิ่งที่เป็นเสื้อผ้าของชาวสวรรค์ที่อาจจะถูกทำมาจาก ใบนะครับของต้นไม้ในสวรรค์อะไรต่างๆเหล่านี้จะเหมือนกับสิ่งที่ถูกแปะหรือปิดบังในทาซานในหนังการ์ตูนที่เราได้ดูไม่ใช่นะครับมันจะมีความยิ่งใหญ่มันจะมีความอลังการสวยสดงดงามมากกว่าไม่รู้ตั้งกี่ร้อยกี่พันเท่าดังนั้นนะครับตรงนี้แหละนะครับนักวิชาการก็เลย หยิบยกคำอธิบายของท่านอับดุลลอฮ์อิบนุมัสอูดนะครับที่นะครับอธิบายในความหมายของอายะห์อัลกุรอานโองการต่อมาโองการไหนอะครับโองการที่26ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวอธิบายต่อว่าสิ่งที่พระองค์จะทรงให้กับชาวสวรรค์นะครับคีตามุฮูมิสกะนะคีตามุฮูมิสกุล นะครับวะฟีซาลิกะฟัลยะตะนาฟะซิลมุตะนาฟิซูน อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวคีตามุฮูนะครับอิสมุนมัรฟูอุนนะครับเป็นคำนามที่มีสระเป็นดอมมะแล้วก็ฮาอุดดอมีดมีฮาอูฮูตรงนี้ติดอยู่นะคีตามุฮูมิสนะครับเป็นฮาที่นะครับอยู่ในตำแหน่งของญัรนะครับนะแล้วก็เป็นอิดอฟะนะครับเป็นคำเชื่อมมิสกุลมิสกุลอิสมุนมัรฟูอุนนะครับแล้วก็วะฟีวาวนะครับวาวอิสติอานาฟียะเป็นฮารฟุญัรรินตามหลังนะครับซาลิกะซาลิกะเป็นอิสมุอิชาเราะห์นะครับเป็นคำที่บ่งชี้ถึงสิ่งที่จะถูกกล่าวดังต่อไปนี้ฟัลยะตานาฟาซินฟาอัลอิสติอานาฟียะลามนะครับลามุลอัมรนะครับดังนั้นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวฟันดังนั้นพวกเขาจะอะไรยะตานาฟาซีนะครับเป็นคำกริยาที่เป็นปัจจุบันการนะครับมัจญะซูมนะครับมัจญะซูมคำว่ายะตานาฟัสความจริงแล้วต้องอ่านว่ายะตานาฟัสแต่ว่าเนื่องมาจากติดจากคำข้างหลังมันนะครับจึงใส่สระเป็นกัสเราะห์นั่นเองนะครับยะตานาฟาซินมุตานาฟิซูนอันมุตานาฟิซูนนี่ก็เป็นอิสมุนมัรฟูอุนนะครับเป็นอิสมุนมัรฟูอุนประโยคนี้ทั้งประโยคพี่น้องครับไปดูความหมายคีตามุฮูนะครับแปลว่าอะไรคีตามุฮู มิสกุลนะครับดังนั้นนะสิ่งที่จะใช้ผนึกนะครับสิ่งที่จะใช้ปกคลุมหรือว่าใช้ผนึกคีตามุฮูมิสนั่นก็คือน้ำหอมหรือชะมดเชียงมิสกุลแปลว่าชะมดเชียงพี่น้องครับผมเคยดูนะครับคลิปสารคดีที่เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับชะมดเชียงชะมดเชียงชะมดเช็ดพี่น้องเคยได้ยินไหมนะครับเขาเอาอุจจาระของมันนะครับไปทำเป็นสกัดเป็นหัวน้ำหอมแล้วก็เป็นความหอมมากๆเลยนะครับชะมดเชียงชะมดเช็ดจนกระทั่งปัจจุบันนี้เขามีกาแฟชะมดเชียงแล้วพี่น้องทราบไหมครับกาแฟที่เขาให้กาแฟเนี่ยเอาไปเลี้ยงเอาไปให้ชะมดกินชะมดทานเวลามันถ่ายออกมาพี่น้องครับแล้วมันก็จะมีกลิ่นหอมรันจวนใจเหลือเกินผมไม่เคยกินนะแต่ดูในสารคดีที่เขาทำมานะครับดังนั้นตรงนี้พี่น้องครับคีตามุฮูมิสกุลนะครับที่ใช้ผนึกนะครับที่ใช้ผนึกอะไรตรงนี้พี่น้องครับผนึกนะสิ่งต่างๆที่ไม่ว่าจะเป็นนะครับไม่ว่าจะเป็น สุราไม่ว่าจะเป็น นะครับ อะไร ไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่เป็นห่อนะครับสิ่งที่ใช้ใส่นะสิ่งของในสวรรค์ทุกสิ่งทุกอย่างเลยพี่น้องครับจะถูกผนึกจะถูกทำด้วยกับชะมดเชียงวะฟีซาลิกะดังกล่าวนี้เองนะครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าวะฟีซาลิกะฟัลยะตะนาฟะซิลมุตะนาฟิซูนในการนี้เองบรรดาผู้ที่มีการแข่งขันนะครับมีการแข่งขันมุตะนาฟิซูนพวกเขาก็จงแข่งขันกันเถิดนะครับบรรดาผู้อัลมุตะนาฟิซูนหมายถึงผู้ที่มีการแข่งขันฟัลมุตะนาฟิสหมายถึงจงแข่งขันกันเถิดแข่งขันอะไรพี่น้องไปดูนะครับอัลลอฮ์สั่งให้เราแข่งขันในเรื่องของอะไรไปดูความหมายที่บรรดานักวิชาการเขาได้อธิบายเพิ่มเติมนะครับบอกว่ายังไงพี่น้องครับอายุอากีบาตุอายุอากีบาตุฮุมิสกุลนะครับสิ่งที่เป็นภาชนะสิ่งที่ใส่ผนึกทุกสิ่งทุกอย่างในสวรรค์นั้นเป็นชะมดเชียงจะมีกลิ่นหอมรันจวนใจนะครับแล้วก็มีรายงานจากนะครับหะดีษมากมายที่กล่าวเอาไว้เกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับกิตามุฮุมิสกุกอละนะครับนะ ตีบูฮูมิสนะครับก็คือน้ำหอมที่มีความรันจวนใจที่เป็นมิสนะครับทำมาจากชะมดเชียงพี่น้องครับไม่ต้องพูดถึงคุณสมบัติของชะมดเชียงแล้วนะพี่น้องทราบดีพี่น้องรู้ดีนะครับวะฟีซาลิกะฟัลยะตะนาฟะซิลมุตะนาฟิซูนบรรดาผู้ที่มีการแข่งขันก็จงฟัลมุตะนาฟิสนะครับจงแข่งขันกันเถิดตรงนี้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากล่าวหมายถึงอะไรอายุวะฟีมิสลิฮาดัลฮาลฟัลยะตะฟาคารีอัลมุตะฟาคอรูนะหมายถึงจงแข่งขันให้มีความสุขความสำราญความยิ่งใหญ่ความอลังการความเลิศหรูนะครับตรงนี้คำว่านะยะตะคอฟารีนะยะตะคอฟาจงให้มีความสุขสำราญนะครับคำว่าฟักคอตรงนี้ความโออานะครับความยิ่งใหญ่อลังการมุตะคอฟารูนตรงนี้นะครับและอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสั่งให้เราเนี่ย เขาเรียกบันเทิงสุขสำราญเบิกบานใจในไหนอะครับในสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับนะตรงนี้เองนะครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยได้กล่าวนะครับวัลยะตะบาฮีจงไป เอากันให้เต็มที่เลยวายะตะกาซิรนะครับจงเอากันให้มากมายแบบไม่ต้องมี limit กันเลยว่าอย่างนั้นนะครับวัลยัสบิกวัลยัสตะบิกแข่งขันอิลามิสลิฮิอัลมุสบิกูนะเหมือนกับคนที่เขาแข่งขันกันนะครับในเรื่องหนึ่งเรื่องใดก็ตามนะครับตรงนี้แหละครับนะครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากล่าวเอาไว้ แข่งขันกันไปเลยการทำคุณงามความดีการทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดเพื่อที่จะให้ได้รับความโปรดปรานความ นะครับ ดีงามจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะทำไปเถิดครับนี่คือคำสั่งนะเพราะอะไรเพราะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาใช้คำว่าฟัลยะตะนาฟิสหรือฟัลยะตะนาฟัสนะครับหมายถึงพวกเขาจงแข่งขันกันอัลมุตนาฟิซูนบรรดาคนที่แข่งขันแข่งขันกันเถิดแข่งขันในเรื่องอะไรยะตะฟาคอรหมายถึงนะครับความสำราญความบันเทิงความยิ่งใหญ่เลิศหรูอลังการอัลลอฮ์เปิดโอกาสแล้วในสวรรค์ให้พวกเขาได้ทำกันอย่างเต็มที่ร่าเริงกันให้เต็มที่สนุกสนานกันให้เต็มที่เพราะนั่นคือในสวรรค์ ซึ่งแตกต่างจากดุนยานะดุนยาเนี่ยอาจจะต้องมี limit แต่ในสวรรค์ไม่จำเป็นต้องมี limit ทุกสิ่งทุกอย่างถูกเปิดกว้างถูกอนุญาตณที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพี่น้องผู้ศรัทธาที่เคารพรักทุกท่านแม่พูดแล้วก็อยากจะเข้าสวรรค์กันว่าอย่างนั้นเถอะครับแต่ว่าเรายังไม่ได้เข้านะจนกว่าเราจะผ่านพ้นบททดสอบในดุนยานี้ไปให้ได้เสียก่อนอินชาอัลลอฮ์นะครับในครั้งต่อไปเราจะได้มาพูดคุยกันนะครับในโองการที่27ว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับจะมีอะไรเป็นการสมนาคุณให้กับบรรดาชาวสวรรค์อีกยังมีอีกเยอะครับอยากให้พี่น้องได้ติดตามรับชมกันนะครับอินชาอัลลอฮ์ก็คงจะมีไม่อีกกี่อายะห์แล้วนะครับที่เราจะได้พูดคุยกันในโองการนี้นะครับเพราะว่าในโองการนี้นะครับก็จะมีแค่ประมาณ30อายะห์ในครั้งหน้าเราก็คงจะได้มีโอกาสมาปิดนะครับในส่วนของโองการที่27โองการที่28 29และ30อินชาอัลลอฮ์นะครับหวังว่าขอมาอัฟนะครับในโองการหน้าในครั้งหน้าเนี่ยคงจะได้มีโอกาสนะครับ อาจจะปิดไปจนกระทั่งถึงโองการที่เท่าไหร่36เลยนะครับถ้ามีโอกาสนะครับถ้าหากว่ามีเวลาเหลือพออยากให้พี่น้องได้มีโอกาสติดตามนะครับเพราะมันมีคำอธิบายซึ่งเหลือไม่เยอะแล้วนะครับในตั้งแต่โองการที่ นะครับตั้งแต่โองการที่27ไปจนกระทั่งถึงโองการที่36เพราะจะเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกันแล้วก็เป็นกลุ่มอายะห์ที่นักวิชาการได้อธิบายสรุปรวมกันทั้งหมดเลยอินชาอัลลอฮ์นะครับขอดุอาจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงโปรดประทานคุณงามความดีให้กับท่านพี่น้องและสุขภาพพลานามัยที่สมบูรณ์ให้กับท่านพี่น้องได้มีโอกาสเรียนรู้และก็ศึกษาเรื่องราวต่างๆของนะครับซูเราะห์อัลมุฏอฟฟิฟีนวันนี้จากลาแต่เพียงเท่านี้ครับวัลลอฮุวะลียุตเตาฟีกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ที่จบไปแล้วเป็นอาจารย์ มุนซิร มันติเมาะ ผลิตรายการโดยสถานีเสียงสันติ คลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา สถานีความรู้ ข่าวสาร บริการสาธารณะ รับชมรายการย้อนหลังได้ที่ YouTube ค้นหาชื่อมุสลิมออนแอร์